รถ SUV ไซส์เล็กค่ะลูกค้าตัวนี้เครื่อง 1.5 นะคะ Toyota Sienta ค่ะ รถปี 2018 เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 8-9,000 ตลอดสัญญาค่ะลูกค้า วันนี้น้องให้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวแพมพามาดูรายละเอียดรีวิวกันรอบคันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ลูกค้าประตูข้างเลื่อนไฟฟ้านะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Sienta เครื่อง 1.5 นะคะ รถสภาพใหม่ไมล์น้อยใช้งานน้อยมากๆ รับประกันสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเป็นรถ 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ ไซส์เล็กแบบนี้ติดตามคลิปนี้ไว้ได้เลย เริ่มกันที่ไฟหน้าค่ะลูกค้าไฟหน้าให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light เส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าขับส่องสว่างกลางค่ำกลางคืน มองเห็นทุกทั่วถนนอย่างแน่นอน กระจังหน้าค่ะ ให้มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าค่ะลูกค้า Luxury มากๆ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมของทางโตโยต้าเลยนะคะ ตัวยางให้มาเป็นยางปี 2023 ค่ะลูกค้า แต่ไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้นะคะ เปลี่ยนยางให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ล้อแม็กให้มาเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นเดิม สามารถมาเช็คมาทดลองขับได้เลยนะคะ ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เป็นกระจกมองข้างปรับออโต้นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อย ที่จับมือนะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า สามารถปรับจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ล็อกออโต้ เปิดออโต้แบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ลูกค้าตอนนี้ก่อนขึ้นดูนะคะ ในส่วนของการเปิดตัวนี้ให้มาเป็นปุ่มระบบ Push Start นะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction แบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่ากดรับสายจากบนหน้าจอพวงมาลัยแบบนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัยตัดนะคะ ขับง่ายนะคะ แล้วก็จับง่ายถนัดมือมากๆนะคะ ไม่ว่าจะขับใกล้ขับไกลตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์แท้ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่ 140,103 คันนี้ให้เลขไมล์มาแค่ 141,305 กิโลเท่านั้นนะคะ แสดงในส่วนของระดับน้ำมันระยะทางในการวิ่งนะคะ หน้าจอมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ หน้าจอกว้างๆขนาด 5 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Bluetooth Audio นะคะ แอร์ออโต้ปรับออโต้ได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มระดับพัดลมเพิ่มระดับความเย็นตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เกียร์ให้มาเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ เบรกมือเป็นเบรกมืออัตโนมัตินะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ลูกค้าสีดำนะคะ มาพร้อมที่วางแก้วนะคะ ตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ ภายในตัวเบาะจะให้มาเป็นเบาะหนังสี two-tone แบบนี้นะคะ สีดำตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะ ถุงลมนิรภัยให้มา 3 จุดนะคะ คู่หน้าแล้วก็ระหว่างเข่าด้วยนะคะ ที่เปิดกระจกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพมพาไปดูด้านหลังค่ะ ลูกค้าว่าจะกว้างขวางกันขนาดไหน เดี๋ยวแพมให้ดูด้านหลังห้องผู้โดยสารค่ะ ลูกค้าว่าในส่วนของการนั่งนะคะ จะสามารถบรรจุผู้โดยสารได้มากอีกสูงสุดถึง 5 คนเลยนะคะ ในส่วนของประตูเลื่อนตัวนี้เป็นที่เปิดไฟฟ้านะคะ ที่จับสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีสัญญาณเตือนตรงนี้ด้วย สำหรับผู้โดยสารท่านที่ 1 ก็จะนั่งเป็นตรงเนี้ยตำแหน่งนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลำดับที่2นะคะ แล้วก็ลำดับที่ 3 ค่ะ ถัดมาค่ะ ถ้ามีเพื่อนมาเป็นคนที่ 4 นะคะ ก็จะเปิดประตูนะคะ เปิดประตูไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เบาะก็จะขึ้นอัตโนมัตินะคะ น้องโอมสูงเท่าไหร่เอ่ย
สูง 168
นั่งสบายไหมคะ
สบาย
นั่งสบายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพับค่ะ ถ้ามีเพื่อนเข้ามาเป็นลำดับที่ 5 ก็จะนั่งตรงนี้นะคะ ลองนอนได้ไหมลองนอน <laughs> นอนสบายเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ เวลาลงรถนะคะ ก็จะเปิดประตูแล้วก็ลงมาแบบนี้เลยนะคะ พับเบาะเก็บขึ้นที่เดิม
สบายมากๆเวลาปิดก็เลย
สำหรับใครนะคะที่มีเด็กเล็กนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นรถคันนี้ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์มากๆ มีที่ล็อกในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ล็อกเด็กตรงนี้เลยนะคะ ประตูเลื่อนไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียแรงดึง ไม่ต้องเสียแรงขยับนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆ หน้าจอนะคะ มีมาให้เราเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ แอร์หลัง เย็นๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหลังก็มีมาให้แล้วนะคะ นี่คือด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ระหว่างประตูปิดก็จะมีเสียงส่งสัญญาณเตือนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้าไฟท้ายให้มาเป็นไฟท้าย LED ตัว V แบบนี้เลยนะคะ คู่กันมาด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ แล้วก็ตัว Sienta นะ สำหรับที่เปิดนะคะ ลูกค้าสามารถกดเปิดนะคะ แล้วก็ดันประตูเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เดินทางไม่ครบทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถพับเบาะตรงนี้เก็บได้อีกนะคะ สามารถขนของขนสัมภาระตรงนี้ได้อีกเช่นกันนะคะ กว้างมากๆนะคะ แม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ก็กว้างมากๆนะคะ ฝังฝาเปิดน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายตัวรถแบบนี้นะคะ ของอัตรากินน้ำมันคันนี้นะคะ อยู่ที่ 18 กิโลลิตรเท่านั้น รองรับในส่วนของตัวเบนซินนะคะ 91 95 หรือ E20 สามารถได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ ถือว่าเป็นรถ SUV ไซส์เล็กที่ประหยัดนะคะ แล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบและสนใจเป็นคันนี้ วันนี้แพมให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับ toyotasienta เครื่อง 1.5 ตัว V วันนี้ให้ราคาไปเลย 500,000ถ้วนนะคะ และถ้าสนใจเป็นซื้อแบบจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8-9,000 ตลอดสัญญาไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 0942899320 หรือหากอยากดูรูปรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามเอกสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักบ้านเขียวมาสอบถามได้เลยนะคะ จะเป็นแอด53ตัวแล้วก็ B1 ตัวนะคะ ชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจ แต่สำหรับใครที่อยากมาชมรถมาทดลองขับก่อน ก็สามารถเข้ามาดูรถที่สาขาสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นได้นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งกันเลยทีเดียว ตอนนี้รถทางร้านมีให้เลือกชมมากกว่า 500 คันเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหน หรือคลิปหน้าอยากให้แพมทำรีวิวรุ่นไหนให้ชมเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแพมจะทำเป็นรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติมฝากกดติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะ